ฉันขอโทษฉันไม่ควรกระตุ้นคุณแบบนี้และบังคับให้คุณทำเช่นนั้นฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกยกโทษให้ฉันโอเคไหม ถ้าจะโกรธก็เมินเฉยเลยฉันจะอึดอัดมาก ฉันคิดผิด คุณครั้งนี้คุณทำเกินไปจริงๆนะคุณทำแบบนั้นได้ยังไง ฉันสุดโต่งเกินไป โอเคฉันจะให้อภัยคุณครั้งหน้าอย่าทำแบบนี้อีก ขอบคุณเสี่ยวเป่ย ฉันรู้ว่ามีคนมากมายในตัวคุณเสี่ยวเป่ยที่ไม่ยอมเถียงกับฉัน ไปค้นหาแหวนกันต่อมีอีกมากมาย เฝิงอยู่ คุณคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ ไม่ตลกฉันถามอย่างจริงจัง แน่นอนว่ามันน่ารังเกียจใครจะอยากทำแบบนั้น คุณไม่คิดว่ามันผิดปกติหรือเสี่ยวเป่ย ฉันได้ยินสิ่งที่คุณและจดหมายตัวน้อยพูดว่า คุณรู้สึกขยะแขยงไหม ฉันไม่กล้าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้ ใช่ ฉันไม่รู้สึกป่วยฉันแค่อยากทำอะไรแบบนี้ คุณคิดว่าฉันน่าขยะแขยงเหมือนกันเหรอ เฝิงอยู่คุณไม่จำเป็นต้องมองฉันเหมือนสัตว์ประหลาด ฉันรู้ว่าฉันมาก โอเคคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย ฉันไม่ ฉันเห็น ลองค้นหาแยกกันจะเร็วขึ้น หายไปหายไป นี่มันอะไรกันเนี่ย หุบเขาที่หน้า วากระเบิดอีกแล้ว ไม่คิดว่าจะมีอะไรผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ต้องทำยังไงและเธอก็อายมาก555หายากมาก เฮ้ฉันคิดว่าเธอทำได้ทุกอย่างจริงๆแน่นอนฉันยังคงเป็นเพียงแค่มนุษย์คุณหมูฉัน ช็อก น้ำอมฤตของฉัน จบแล้ว โอ้ยินดีด้วยลูกสะใภ้ของฉันกลายเป็นแม่สามีไปหลายปีแล้ว อย่าสร้างปัญหาให้เราอีกแกจะทำให้ฉันกลัวตาย ฉันต้องการใช้ประโยชน์จากความรู้สึกและฝึกฝนทั้งหมดในลมหายใจเดียว เมตตาผมด้วย คุณต้องการสมุนไพรล้างพิษไหม นอกจากหญ้าวิญญาณมังกรสวรรค์และโลกและผลแจสเปอร์เทียนซินที่ฉันได้รับก่อนหน้านี้ สิ่งที่เหลืออยู่คือส่วนผสมทางยาเพียงไม่กี่อย่างและในที่สุดราชวงศ์ที่อนิวก็มีประโยชน์บ้างแล้ว โย่เร็วมากถ้าสังเกตดีๆมันก็เหมือนกันจริงๆเหรอ หันหลังกลับ เขย่า คุณคิดว่าฉันเป็นคุณไหมฉันกลายเป็นคนตาบอดและวุ่นวายมากขึ้นทุกวัน โน้มตัว จดหมายแนะนำจากไดคินโฮลีอะคาเดมี่ทำไมจึงรวมไว้ที่นี่ ไทไทเชงยูเอ็นผลักจดหมาย มีอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันมอบให้กับคุณฉันหวังว่าคุณจะใช้มันให้เกิดประโยชน์และไม่เสียมันไป ชายชราประหลาดคนนั้นมอบมันให้ฉันทำไมคุณถึงให้สิ่งนี้กับฉัน ฉันต้องเห็นว่าคุณมีความสามารถและไม่ธรรมดาดังนั้นฉันจึงตกหลุมรักคุณ เสียงนี้ ชวนหยุนเส่า ไม่มีบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวหลัว ทำไมเฟิงอยู่ไม่กลับมาคุณโกรธมากเหรอ ฉันก็รู้สึกแย่เหมือนกันโอเคทำไมคุณถึงทำกับฉันแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่อะไร ทำไมคุณถึงโกรธขนาดนี้ฉันไม่เคยเห็นเฟิงอยู่โกรธมาก่อนเลย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นจริงๆคุณต้องการให้ฉันไปตกปลาแหวนในทะเลสาบแห่งนี้เพียงลำพังหรือไม่ เซียวเป่ยคุณมาทำอะไรที่นี่คนเดียว ทำไมเป็นคุณ และคุณไม่เรียกฉันว่าไอ้สารเลวหรือเด็กเหลือขอเสมอไปเหรอ ทำไมจู่ๆคุณถึงเรียกฉันว่าเสี่ยวเป่ยช่างน่ารักเสียจริง คุณคิดว่าฉันคิดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะคำขอแปลกๆที่อาจารย์ทำขึ้นทันที รู้สึกดีหรือไม่รู้สึกแย่รู้สึกแย่ ทำไมฉันถึงมีอาจารย์นิสัยไม่ดีแบบนี้ ฉันยั่วยุใครให้ขุ่นเคือง มันช้ามากทำไมคุณยังไม่เริ่มมันยากไหมที่จะโค่นปักกิ่ง คุณมีนิสัยมาโซคิดแบบไหนคุณยังไม่ยอมให้คนอื่นดีกับคุณ ฉันมาช่วยเต็มที่แล้ว ไม่ฉันกลัวเมื่อเห็นคุณ ทันทีที่ฉันเห็นคุณฉันสามารถคิดถึงการกระทำทั้งหมดของหน่วยจานกรรมของคุณ และประสบการณ์อันน่าเศร้าของฉันเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ก็ทำให้ฉันรู้สึกหนาวสั่น เฮ้นั่นไม่ใช่เพราะตำแหน่งนั้นต้องการมัน มันเป็นที่พึ่งสุดท้ายใช่ไหม เห็นไหมว่าตอนนี้มีแค่เราสองคนฉันก็เลยไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม ใช่ใช่ไหม ฉันเก่งขนาดไหนที่คิดว่าตัวเองตกต่ำถึงขั้นเกลี้ยกล่อมคุณเจ้าคนโง่ วะพี ระมัดระวัง มาอยู่ในอ้อมอกฉัน แอบมอง ครอบครัวเฟิงหลินเฉิง ชู คุณรู้ไหมว่าเหตุใดกษัตริย์จึงถอดยามทั้งหมดออกจากประตูทั้งสี่ในคืนนี้และกำหนดเคอร์ฟิวให้กับตระกูลขุนนางทั้งหมด คุณปู่มีคนจากราชวงศ์ที่อนีอยู่ที่นี่และกษัตริย์ก็ส่งคนมาตอบเป็นการส่วนตัวฉันเกรงว่าพวกเขาจะดำเนินการกับตระกูลลูโอ พ่อแม่และลูกหลานของชูเวนฮาว ชู ผู้บัญชาการทหารระดับ 5 อะไร เร็วเข้าไปแจ้งตระกูลหลัว มันสายไปแล้วนะปู่เกรงว่ามันจะสายไปแล้ว ฉันกลัวว่าจะทำลายตระกูลหลัว หลินเฉิง ใช่ เสียงกระทบกัน เพ่ยจี เข้าสู่อาณาจักรจักรพันธ์การต่อสู้เป็นครั้งแรก ราชาองค์นี้ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วและต้องการเอาสายฟ้าแห่งสวรรค์ทำลายค่ายกล ท่านนายพลระวังการจัดขบวน ใครเป็นผู้บุกใครก็ตามที่กล้าบุกรุกลูจีอาจีอีจะถูกฆ่าอย่างไร้ปราณี กฎหมายของรัฐบาล ฆ่าฉันซะทุกคนที่อยู่ตรงนั้นจะถูกแขวนคอจนตาย ค่ะ กลับไปเร็วๆนี้กลับไปที่ลานมักวิส ตายให้หมด หยุดหยุด ทำไมคุณถึงประมาทขนาดนี้คุณจะทำอะไรถ้าไม่มีฉัน อุบัติเหตุอะไรเช่นนี้ไม่ใช่เพราะคุณแย่มาก ฉันจะแย่ขนาดนี้ได้ยังไงฉันยังกินคุณได้ใช่ไหม ฉันรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเช่นนั้นคนในร้านจานกรรมของคุณมักจะแปลกมากถ้าคุณชอบกินคนล่ะ ถือกลับ เราแค่มีตำแหน่งพิเศษเราไม่ใช่คนโง่หรือคนบ้า ฉันขอโทษฉันกลัวจริงๆแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่คุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันไหม ต้องการมีความผันผวนในพลังวิญญาณของนายเนเดอร์ฟีนิกซ์ริงในทะเลสาบนี้ ให้ตายเถอะคุณมันหยาบคายมากดูสิว่าคุณตัวใหญ่และหนาแค่ไหนคุณไม่ควรจะทำงานหนักขนาดนี้เหรอ ปล่อยฉันไปทำไม โอเคไม่มีปัญหาฉันแค่มาช่วยคุณเท่านั้น เมื่อคุณไม่ยุ่งกับฉันคุณยังโอเค ขอบคุณฉันว่ายน้ำไม่เป็นไม่อย่างนั้น ให้ตายเถอะเฝิงอยู่คุณ มั่นไส้จริงๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ